สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้วันที่สองของการติดโควิดนะคะ ไม่ได้ทำคลิปอะไร อยากกินอะไรร้อนๆเลยยายจะไปตัด เอ่อ ยอดฝักแมวมา ว่าจะแกงเลียง แกงอะไร แกงลาว แกงมั่วๆเอานะ เออ เดี๋ยวดูก่อน แล้วก็ฟักทองที่ว่ามัน ที่ว่ามันโดนหนูกินวันนั้นเนาะ เดี๋ยวจะไปเก็บฟักทองกับ เอ่อ ยอดฟักแมวมาแกงกินกัน อาการก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆ <laughs> นอนทั้งวัน มันรู้สึกว่ามันเพลียเพลียแล้วก็มันปวดปวด ปวดปวด ครั่นเนื้อครั่นตัวปวดปวดนะ <coughs> ถ้าเพื่อนยายไม่ไม่เขียนมาในในไลน์นะ ยายก็ไม่รู้หรอกว่ายายติดโควิดเนาะ ไม่ได้ตรวจหรอก แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเสียงมันเปลี่ยนเนาะ เอออย่างอื่นดูท่าทางก็ไม่ไม่เท่าไหร่ แต่วันนี้รู้สึกว่าเสียงเปลี่ยน โดนหนูกัด แกงสดน้ำร้อนๆเพื่อนๆ เยอะมากๆเลยนี่ นี่ออกดอกแล้ว แต่ว่าดอกตัวผู้มันไม่เห็นนะเพื่อนๆเนาะ ช่างเถอะ เดี๋ยวจะตัดไปกินมั่งนายยายเดินไปดูสุกินี่หน่อยหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาตัดยอดฟักแมวสุกินี่ไม่มียายเอาฝักไอเอาอันนี้ไปใส่ดีกว่า แตงกวา <coughs> ไปแกงหม้อใหญ่ๆไว้สดน้ำ ใบแมงลักก่อนนี่นะคะ มาทีนี้จะตัดยอดฟักแมวก่อน ไป ได้แล้วนี่นะคะ ยายหั่นหั่นหั่นรวมกันไปเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะเทพรวดพลาดพรึบนี่มะระมะระเหลืออยู่แค่นิดหน่อย ไม่ทิ้งนะคะอ๋อใส่รวมกันไปเลย ไล่โควิด <laughs> อะไรขมขม <laughs> นี่ใส่กระชายเยอะๆ ตำน้ำพริกอืมหอมกระชายเพื่อนๆ ใส่ไปเลย ผักพรวดพลาดพรึบอืมนี่ อาหารมื้อที่สองของการติดโควิด เออ ทุกอย่างโอเคอยู่นะ แต่เสียงยายมันเปลี่ยน รู้สึก <coughs> เพลียๆแต่ว่าพอนอนแล้วก็ตอนนี้ก็โอเคอยู่นะ ไม่ค่อยเมื่อย นอนทั้งวันเนาะ นอนทั้งวันไม่ได้ทำอะไร ตื่นมาก็นี่แหละทำกับข้าวกิน แฟนยายยายก็ทำให้อยู่นะกับข้าวแฟนยาย พรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปขุดมันฝรั่ง ทำกับข้าวให้ ไม่ได้แยกไม่ได้ยงไม่ได้แยกหรอกเนาะ อยู่บ้านเดียวกัน <laughs> แต่ยายจะให้แยกห้องนอนอยู่ แต่ว่ากับคงกับข้าวก็ทำให้อยู่ แต่ห้องนอนแยกอยู่ ไม่มีอะไรมากแกงเลียงนะ ก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลน้ำปลาแค่นั้นแหละ เนาะ ไม่มีอะไรมาก ตำน้ำพริกก็มีหอมกระเทียม พริกไทย ใส่พริกไปสองสามเม็ด แล้วก็กะปิ ได้แล้ว ง่ายๆ สไตล์เยตะ <coughs> มะระ ใส่ลงไป กลิ่นได้อยู่นะเพื่อนๆ <coughs> ได้กลิ่นอยู่นะ แต่ว่ารสชาติ รสชาติก็ได้อยู่นะ แต่ว่าแบบมันไม่เต็มที่นะ อืม ได้ความเค็ม ได้ความอะไรของมันอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ แบบว่า อย่างว่าอะไรนะ เหมือนคนป่วยเนาะ แบบว่ามันไม่อร่อยเต็มที่นะ แต่ว่ากลิ่นได้อยู่ เนี่ย ยายเอาจมูกไปสูดเลยละเนี่ย เอาความร้อนเข้าจมูก <coughs> กลิ่นยังอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์กลิ่น แต่ว่าความอร่อยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ละรสชาติได้อยู่ แต่ว่ามันไม่อร่อยร้อยเปอร์เซ็นต์อะเนาะ ไป ไปกินกัน นี่เพื่อนๆ น่ากินไหม ไป สดน้ำร้อนๆ โอ้โห หอมกลิ่นกระชาย โล่งคอเลย สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา อืม สดน้ำร้อนๆ มาหน้าสดๆ คนป่วยนะคะ รสชาติก็ได้อยู่แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็อย่างว่าแหละ ขนาดป่วยธรรมดาก็ยังรสชาติไม่อร่อยเลยเนาะเพื่อนๆ แต่กลิ่นได้อยู่อืม วันนี้กินอันนี้พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวตอนเช้าก็จะสดอีก ตอนบ่ายก๋วยเตี๋ยว กินอะไรร้อนๆเนาะ อืม ยายมีที่ตรวจไหมไม่งั้นยายไม่ตรวจหรอกเมื่อวาน พอดีมันมีที่ตรวจอยู่เพื่อนเอามาฝากวันก่อน <laughs> เพื่อนคนไทยเอามาฝาก ไม่งั้นยายก็คงไม่ตรวจไม่คิดว่าจะติดหรอกโควิดนะนะ คือ อาการมันไม่ได้หนักอะไรเนาะก็เลย ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นเนาะอืม เมื่อวานกินข้าวอยู่อย่างนี้แหละ เห็นใน WhatsApp มันตืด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 เกิดไปอ่านดูเฮ้ย เพื่อนติดโควิดนี่นา <laughs> ยายก็เลยไปเอาในไปไปเอามาตรวจ มีอยู่หกคน แต่ข้างบ้านยังไม่เห็นข้างบ้านยายนะยังไม่เห็นเขาพูดอะไรเลยนะ <coughs> คนหนึ่ง เจ้าของบ้านเขาบอกก่อน ว่าเขาติด คนที่สองเขาบอกมาเขาบอก เขาเขาติดตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่อาการเขาปกติ ที่เขาตรวจไม่ใช่อะไรหรอกเขาจะไปเยี่ยมเขาจะไปเยี่ยมแม่แม่ผัวเขาอยู่ที่ บ้านพักคนชราเขาต้องตรวจเนาะแต่เหตุการณ์เขาปกติทุกอย่างแต่ไปตรวจไปตรวจมันสองขีดเออเขาก็งง อืมก็เลยไม่ได้ไปเยี่ยม ส่วนอีกคนนึงเขาบอกโอ้ไข้สูงสามสิบเก้า สามสิบเก้าอะไรนะ ไข้สูงแล้วก็ เหนื่อยแล้วก็ไอแต่ตรวจ ขีดเดียว ส่วนอีกคนนึงเขาบอกเขาปกติดี แต่ข้างบ้านยายยังไม่ได้ข่าวไม่เห็นเขาเขียนอะไรเลย ฟักทองนี่ดีจังเลย ขนาดอ่อนอ่อนๆก็ยังเหนียว เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ไปรดน้ำผัก นอนทั้งวันแล้วยายนอนทั้งวันไม่ได้ทำอะไรนะ จริงๆวันนี้จะพา เอฟ ซี ไปขับรถเล่น พาไปเที่ยวสักหน่อย อด <laughs> โอ้ยร้อยวันพันปีแฟนยายใจดีจะพาขับรถไปเที่ยว คือไปแป๊บเดียวเนาะ ไปเช้าเย็นกลับ แต่ว่าเราวางแผนว่าจะไปหลายวันเดือนหน้า จะไปเที่ยวหลายวันไปเดือนหน้า แบบรอให้ผักผลไม้มันมันหมดก่อน ไปช่วงนี้ไม่ได้หรอก มันต้องรดน้ำพงน้ำผักอีก อืมไม่ตกเทรนแล้ว ยายตาไม่ตกเทรนแล้ว ขนาดอยู่แต่ในสวน <laughs> ขนาดอยู่แต่ในสวน โอ้ย <coughs> ตั้งสองอาทิตย์น่ะ ยายไม่ได้ไปเล่นกีฬา <laughs> สองอาทิตย์ ไม่ได้ไป วันก่อนก็ว่าเขาเขาว่ายน้ำกัน ยายมีประจำเดือนเลยไปไม่ได้ สองอาทิตย์ไม่ไป อันนี้อาทิตย์ที่สาม แม้ไปติดเลย แต่เดี๋ยวนี้เขามันชินแล้วนะเพื่อนๆ ขนาดแฟนยายก็ยังไม่กลัวเลย ยายบอกว่ายายไม่ ยายไม่ไปนอนในห้องด้วยนะ แค่เขาบอกว่าสำหรับเขาไม่เป็นไรไปนอนได้เขาว่าอย่างเงี้ยอืม <coughs> มาชิมดูมะระ อืม มาต้มมันขมนะเนี่ย ขมกว่ากินสดๆ อืม ไปแค่นี้แล้วมันมัน ยายขอกินก่อน เดี๋ยว ไปรดน้ำผักต่อ หน้าสดๆเลย บ๊ายบาย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ